หมดแถวตรง
ขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ภายในเต็นท์รับรองนะครับ ขณะนี้สภาพของแสงแดดเริ่มเป็นใจนะครับ ปรับคืนสู่สภาพที่ไม่มีแสงแดดมากนักนะครับทำให้บรรยากาศโดยรวมก็เป็นไปด้วยความร่มเย็นตามสมควรนะครับ สำหรับลำดับกำหนดการในพิธีมอบสะพานดำรงสุขนะครับ พิธีการจะเริ่มที่ตัวแทนน้องๆนักเรียนโรงเรียนมัธยมฐานบินกำแพงแสน
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมฐานบินกำแพงแสน กล่าวต้อนรับและกล่าวขอบคุณกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านอธิบดีกรมอนามัย นายแพทย์เจษฎา โชคดำรงสุข ท่านผู้บัญชาการโรงเรียนการบิน พลอากาศตรีชาญฤทธิ์ ฤทธิ์การนนท์ และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กับผมนายสิงหนช่างปรีชา ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมฐานบินกำแพงแสน พร้อมคณะบุคลากร นักเรียนโรงเรียนมัธยมฐานบินกำแพงแสน รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านอธิบดีกรมอนามัยและท่านผู้บัญชาการโรงเรียนการบิน และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่ได้มาร่วมในพิธีมอบสะพานดำรงสุข ให้กับโรงเรียนมัธยมฐานบินกำแพงแสน โรงเรียนมัธยมฐานบินกำแพงแสน ได้รับความอนุเคราะห์ จากกองทัพอากาศด้วยดีเสมอมา เริ่มตั้งแต่การก่อตั้ง อยู่ใน รับการสนับสนุนของกองทัพอากาศ และปัจจุบันนี้ ก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี แล้วก็ล่าสุดคือในวันนี้ได้รับมอบสะพานดำรงสุข เพื่อที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ ถือว่าเป็นประสบการณ์ตรง ตามสภาพของสภาพป่า นักเรียนได้รับ ความรู้แล้วก็ตลอดถึงการเรียนรู้ ต่างๆ ตามฐานต่างๆที่มีทั้งหมดแปดฐาน
ขออนุญาตมองกล้องนี้ครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดสะพานสู่สู่แหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ ณ โรงเรียนมัธยมฐานบินกำแพงแสนในวันนี้ กับขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการโรงเรียนการบิน ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมฐานบินกำแพงแสน ที่ได้กรุณาให้เกียรติแก่ผมในการนำวลีของนามสกุลของผม มาตั้งชื่อเป็นสะพาน โดยส่วนตัวแล้ว ผมไม่ได้ยึดถือในความเป็นนามสกุล แต่ปรารถนาให้ทุกท่านได้มีมุมมองที่ว่าดำรงสุข คือความสุขที่ได้เป็นผู้ให้ เป็นผู้เสียสละ เพื่อประโยชน์สุขร่วมกัน ทั้งในวันนี้และในวันข้างหน้า บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว และเป็นเวลาที่อุดมมงคลฤกษ์ ผมขอเปิดสะพานดำรงสุข สะพานสู่แห่งแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ ณ โรงเรียนมัธยมฐานบินกำแพงแสน
ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ แล้วก็ทางคุณผู้ใหญ่แล้วก็ท่านอาจารย์นะครับ ร่วมในพิธีนะครับ ครับสำหรับรายชื่อรายนามท่านที่ปลูกต้นไม้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวชนุตานูงามนักเรียนชั้นศึกษาปีหกทับหนึ่งค่ะ ดิฉันนางสาวธนพรคงควรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาศรีรัตน์ ทางธรรมชาติ ตามโครงการพัฒนา พัฒนาแหล่งการเรียนรู้เพื่ออนุรักษ์ผืนป่าในในท้องถิ่นค่ะ ผืนป่าแห่งนี้นะคะ เป็นป่าเบญจพรรณรุ่นที่สองลักษณะป่าโดยทั่วไปจะลักษณะป่าโปร่งจะประกอบด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่และขนาดกลาง จะขึ้นปะปนอยู่กับกอไผ่และต้นหญ้านะคะ ต้นไม้ที่เราจะพบในป่านี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นต้นมะกอกป่า สะแกต้น แคฝอย
มีสองฐานนะฮะ ที่จริงมันมีแปดครับ
รับประทานนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองค่ะ
ยินดีต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่ฐานที่สองที่มีชื่อว่าการส่องนกครับ นกเป็นดัชนีการชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติอย่างหนึ่ง นกมีประโยชน์ด้าน การเป็นศัตรูเป็นผู้ที่กำจัดศัตรูและกำจัดแมลงนะครับ นกเนี่ยช่วยในการขยายพันธุ์พืชด้วย และประเทศไทยเป็นแห่งหนึ่ง เป็นการดูนกแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากครับ
คนเป็นลัทธิผมเคยเดินที่โค้งบ้านเศร้าสระบุรี แต่นั่นจะเดินชายเขาจากไกลครับ
ภูป่ากับต้นไม้ใหญ่เนี่ย เมื่อภูป่าเจริญเติบโตได้สักระยะหนึ่งภูป่าก็จะเกาะที่ต้นไม้ใหญ่ เกาะบริเวณเปลือกนอกของต้นไม้ใหญ่ค่ะ จะสังเกตได้ว่ารากเขาเนี่ยไม่ได้แทงเข้าไปเพื่อไปแย่งอาหารค่ะ แต่ว่ารากอะจะเกาะตรงบริเวณเปลือกนอก เพื่อได้รับความชุ่มชื่นแล้วก็ร่มเงาค่ะ ระวังศีรษะด้วยนะคะ ตัวเล็กแต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ในที่นี้หมายถึงปลวกค่ะ เล็กที่เล็กจนกลายมาเป็นรังนะคะ ปลวกรังของปลวก
ดิฉันนางสาวสุวิสา มิจินดา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งค่ะ
ค่ะฐานของเรานะคะเป็นฐานที่หกค่ะ เป็นฐานสัตว์ป่าที่พบในผืนป่าแห่งนี้ค่ะ เมื่อในอดีตค่ะ เราเป็นผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากค่ะ มีสัตว์ป่ามากมายหลายร้อยชนิดอาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ มีเห็นก็ยังอยู่ในผืนป่าแห่งนี้ค่ะ
ถ้าจะมีลูกนะคะ เขาจะมีลูก เอาลูกไว้ในโพรงไม้ไม่งั้นก็โพรงหินเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
จบ
ไลเคนเนี่ยจะสามารถขึ้นได้ที่ที่มีความชื้นที่เหมาะสม และอากาศที่บริสุทธิ์ไม่มีมลพิษ ตามกรุงเทพเนี่ยเราจะไม่พบไลเคนนะคะ และไลเคนเนี่ยถือว่าเป็นผู้บุกเบิกในระบบนิเวศเพราะสามารถขึ้นที่หินได้ และทำให้หินนั้นกลายเป็นดิน เป็นที่เจริญเติบโตของพืช
สวัสดีครับ ผมนายพรหมบัญชาประเสริฐรุ่งโรจน์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสอง
ดิฉันนางสาวชยานีก้อนทอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองค่ะ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานที่แปดพืชทดแทนครับครับในสภาพแวดล้อมใช่ไหมครับจะพบว่ามันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นอยู่ภายในป่านี้นะครับแล้วเกิดแล้วสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้เราจะเรียกว่า เอ่อ ecological
ที่นี่นกมันก็มาดูนกเยอะฮะ
ผมว่านั่งเยอะเลย